บ้านไม้หลังเก่า เรื่องประหลาดและน่ากลัวนี้เกิดขึ้นกับข้าพเจ้าเองเมื่อเกือบยี่สิบปีมาแล้ว เป็นเรื่องที่ไม่อาจอธิบายได้ มันฝังใจข้าพเจ้าอย่างไม่เคยลืมเลือน ครอบครัวข้าพเจ้ามีอยู่ด้วยกันสี่คน คุณพ่อ คุณแม่ น้องเล็กอายุเพียงแค่ห้าขวบ และข้าพเจ้า ซึ่งขณะนั้นอยู่ในวัยสิบห้าปี นอกจากนี้ก็มีคนรับใช้ ซึ่งติดสอยห้อยตามครอบครัวข้าพเจ้ามาหลายปีแล้ว ครอบครัวข้าพเจ้า อาศัยอยู่บ้านเช่า ซึ่งมีขนาดค่อนข้างเล็ก คุณพ่อ คุณแม่ จึงปลูกบ้านหลังใหม่ ระหว่างก่อสร้าง ซึ่งคงกินเวลาอีก สามสี่ เดือน จึงจะแล้วเสร็จ เราได้มองหาบ้านเช่าอื่น ที่กว้างขวางกว่าเดิม และได้พบกับบ้านที่มีลักษณะตามต้องการ แม้ว่าดูจะเป็นบ้านไม้ที่ค่อนข้างเก่าและโทรม แต่ก็มีห้องหับ เพียงพอให้เราอาศัยได้ ไม่อึดอัดเกินไป ชั้นบนมีสามห้องนอน ส่วนห้องน้ำอยู่ชั้นล่าง อยู่ภายในบ้าน และอยู่นอกบ้านใกล้ห้องคนรับใช้อีกหนึ่งห้อง แม้ว่าจะมีห้องนอนถึงสามห้อง แต่คืนแรก เรานอนรวมกันหมดในห้องใหญ่ เพราะว่าอีกสองห้องนั้นมุ้งลวดขาด ส่วนคนรับใช้ นอนในห้องของเขานอกบ้าน รุ่งขึ้นขณะนั่งกินข้าวกันอยู่พร้อมหน้ากัน คนรับใช้ได้เข้ามาทำความสะอาดบ้าน เขาได้เอ่ยถามเราว่า ทำไมเมื่อคืนจึงต้องออกมาใช้ห้องน้ำนอกบ้าน พวกเราต่างมองหน้ากันอย่างงงงัน เพราะเมื่อคืนนั้นเราต่างก็นอนหลับเป็นตายกันทุกคน เพราะเหน็ดเหนื่อยจากการย้ายของ และเราก็อยู่รวมกันในห้อง ไม่ได้ยินเสียงใครลุกออกไปไหน เมื่อซักถามดู คนรับใช้ก็เล่าว่า เขาได้ยินเสียงผู้หญิงไอ เสียงราดน้ำ แล้วก็เสียงคนทำขันตกลงกับพื้น ดังชงเชง พวกเราฟังแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรนัก เพราะอาจเป็นเสียงที่ดังมาจากนอกบ้าน หรือหูอาจแว่วไป ซึ่งคนรับใช้เองก็ไม่ได้มีท่าทีใส่ใจกับเรื่องนี้เท่าใด คืนต่อมา ข้าพเจ้าและน้องเล็ก ย้ายลงมานอนห้องข้างล่าง ส่วนคุณพ่อคุณแม่ยังคงอยู่ห้องเดิม ขณะข้าพเจ้าหลับสนิท ก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะน้องเล็กเขย่าตัวปลุก แล้วบอกว่ามีคนแกล้ง ข้าพเจ้าได้แต่ถามไปว่าแกล้งอย่างไร แต่แกยังเด็กมากจึงเล่าไม่ถูก ข้าพเจ้าถามต่อว่าเขาอยู่ตรงไหน น้องบอกว่าหายไปแล้ว ข้าพเจ้าปลอบน้องให้นอน เข้าใจว่าแกคงฝันไป พอเช้าขึ้น ข้าพเจ้าได้เล่าเรื่องให้คุณแม่ฟัง แทนที่คุณแม่จะเห็นเป็นเรื่องธรรมดาและปลอบใจ แต่คุณแม่กลับฟังอย่างสนใจ แล้วจึงบอกว่าแม่เองก็รู้สึกผิดปกติชอบกลยังไงยังไงอยู่เช่นกัน เพราะเมื่อคืนคุณแม่ก็ฝัน ฝันว่ามีผู้หญิงหัวล้าน ท่าทางดุดัน มายืนชี้หน้าด่า ไล่ให้คุณแม่ออกไปจากบ้านหลังนี้ ข้าพเจ้าฟังแล้วก็รู้สึกใจคอไม่ค่อยดี ส่วนคุณพ่อมีสีหน้าเฉย และไม่ได้พูดว่าอะไร ข้าพเจ้าต้องยอมรับว่ามีความหวาดระแวง ซึ่งอาจทำให้ได้ยินเสียงประหลาดประหลาดผิดปกติอยู่บ่อยๆ เช่นครั้งหนึ่ง ขณะที่ข้าพเจ้าดูทีวีอยู่คนเดียวข้างล่าง ตอนนั้นประมาณห้าทุ่มเห็นจะได้ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงชักโครกน้ำไหลซู่ ข้าพเจ้าเหลียวดูห้องน้ำ ก็เห็นประตูเปิดอยู่ แต่ทว่าไม่มีใครอยู่ในนั้น แม้จะหวาดระแวง แต่ก็เพียงแค่คิดสองจิตสองใจ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น คืออะไรกันแน่ ข้าพเจ้าไม่ได้ตกใจกลัวมากนัก เพราะตนเองไม่เชื่อในเรื่องลี้ลับมหัศจรรย์ หรือเรื่องผีสางเทวดา จนกระทั่งเราอาศัยอยู่เกือบครบเดือน เหตุการณ์ที่ทำให้ข้าพเจ้าจดจำไปจนวันตายก็เกิดขึ้น คืนนั้นข้าพเจ้ากับน้องเล็ก เข้านอนประมาณสี่ทุ่ม อากาศค่อนข้างหนาว ข้าพเจ้านอนหลับไปพักใหญ่ มาสะดุ้งตื่นเพราะเสียงร้องไห้ดังอยู่ข้างหู ทีแรกข้าพเจ้าคิดว่าฝันไป แต่พอเงี่ยหูตั้งใจฟัง ก็รู้ว่าเป็นเสียงของน้องเล็กร้องไห้กระซิกกระซิกอยู่ ข้าพเจ้าลุกขึ้นนั่ง น้องร้องไห้ทำไม ข้าพเจ้ากอดน้องแล้วถามเบาๆ เขากลัว น้องข้าพเจ้ากระซิบและสะอึกสะอื้น กลัวอะไร กลัวผู้หญิง น้องบอกพลางเงยหน้า แล้วยกมือชี้ไปทางหน้าต่าง มีผู้หญิงเกาะอยู่ที่หน้าต่าง ข้าพเจ้ารีบเหลียวไป คุณพระช่วย ใจหายวาบ ที่หน้าต่างด้านนอก มีศีรษะผู้หญิงโผล่ขึ้นมาให้เห็น เป็นศีรษะโล้น ใหญ่ขนาดเกือบเท่าลูกแตงโมโตๆ ตาทั้งสอง โปนขนาดเท่ากำปั้นเด็ก แต่ไม่มีจมูกและปาก ดูน่าเกลียดน่ากลัวเป็นที่สุด ข้าพเจ้าตกใจแทบสิ้นสติ หลับตาอ้าปากร้อง ผีหลอก ช่วยด้วย ผีหลอก เมื่อลืมตาขึ้นมาดู ข้าพเจ้าเห็นศีรษะนั้น ค่อยๆลอยขึ้นไปข้างบน คุณพ่อคุณแม่ของข้าพเจ้า รีบลงมาจากชั้นบน แล้วเข้ามาในห้อง แต่สิ่งประหลาดนั้นหายไปแล้ว เสียงร้องและเสียงโครมคราม ทำให้ข้างบ้านพลอยตื่น เปิดหน้าต่างออกมาดูด้วย เมื่อคุณพ่อเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังแล้ว จึงพาเราสองคนขึ้นไปนอนกับท่านข้างบน รุ่งขึ้น คุณพ่อเล่าว่า เคยฝันเห็นผู้หญิงหัวโล้นเช่นกัน แต่ไม่กล้าเล่าให้ฟัง เพราะเกรงว่าจะตกใจกลัว ทำให้คุณแม่ต่อว่าเป็นการใหญ่ ที่ไม่บอกให้รู้ พอตกสาย คุณแม่ก็พาข้าพเจ้ากับน้อง ไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่วัด เพื่อนบ้านที่พลอยตกใจตื่น ได้เข้ามาถามไถ่ถึงเหตุการณ์ แล้วจึงเล่าว่า เมื่อห้าปีก่อน มีผู้หญิงโรคจิต ได้ปาดคอตายในห้องน้ำในบ้านหลังนี้ ปกติแล้วจะมีคนอาศัยอยู่ไม่นาน ก็จะย้ายหนีกันหมด เมื่อคุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วก็นิ่งอึ้ง สองวันต่อมา เราก็อพยพย้ายของ ไปขออาศัยอยู่บ้านญาติ แต่พวกเราก็ไม่เคยลืมเหตุการณ์ในบ้านเช่าหลังนั้นอีกเลย และเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ก็มีเพียงเท่านี้